ด้วยพลังของชุดแต่งนะครับเราจะขับดีขึ้นประมาณ 540% นะครับผม <laughs> พี่อ่านมั่วแล้วฮัลโหลโจ๊ะโจ๊ะนี่คือ Red Potion เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของยามาตั้มเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงตี 2 เติมเกม Racing Master ครั้งแรกผ่าน UID รับโปรโมชั่นพิเศษทันที เติมได้ทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกมฮิตอย่าง Genshin Free Fire PUBG ROV ก็เติมได้หมด และยังมีบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินอีกด้วย Red Potion ตอบเร็วเติมไว ไม่รอนานบริการประทับใจ โลโลจะโลจะโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Racing Master เกมแข่งรถบนมือถือที่ภาพสวยที่สุดและฮิตที่สุดในตอนนี้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำการแต่งรถกันนะครับผมนึกว่าไปแล้วก็มีรถอะไรบ้างเลยเนี่ยแต่งคันไหนดีอะทุกคน <laughs> ไม่รู้จะแต่งคันไหนแล้วกันอ้าวขอเป็น NSX แล้วกันนะครับผมวันนี้เรามาแต่ง NSX กันดีกว่านะครับ NSX นี่ก็ได้มาสักพักละนะครับผมขับเข้ามืออยู่เหมือนกันนะแต่แบบว่าอย่างที่บอกแหละรถแต่ละคันในเกมนี้มันเลี้ยวไปเหมือนกันจริงๆทุกคนแต่ละคันนี่คือแบบมีความแตกต่างกันมากนะครับผมไหนคันนี้มี body kit ไหมขอดูหน่อยซิชุด body kit ว้า body kit ก็มีครับผมแต่ว่ามันเป็น ชุดแต่งแบบว่าไม่ใช่ wide body นะทุกคนนะ เสียดายถ้ามันเป็น wide body มันจะสวยมากเลยนะครับพี่อั๋นนี่ก็บ้า wide body มากเลยนะครับทุกคน <laughs> 200 กว่าเพชรนะครับผมไอ้ผมว่าก็สวยดีนะก็ใส่เป็นลิ้นคาร์บอนนะครับผม diffuser เหมือนจะเป็นคาร์บอนหรือเปล่าดูไม่ออกเหมือนกันแต่มันก็ออกดำๆนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นคาร์บอนนะแต่ดูแล้วเหมือนจะไม่ใช่ <laughs> ก็ซื้อเลยแล้วกันนะครับผมซื้อเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนล้อกันนะครับผม เดี๋ยวดูถ้อยเสียก่อนดิ ถ้อยเสียใส่อันนี้อยู่เหรอ ขอเปลี่ยนได้ไหมนี่ขอเปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นดีกว่านะครับผมมีท่อสี่เหลี่ยมด้วยสี่เหลี่ยมไม่เอาอ่ะไม่ชอบแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นการพ่นสีนะครับผมสีรถแน่นอนครับว่าพี่อั๋นไม่มีสีอะไรหรอกนอกจากสีเขียวนะครับผมไอ้ NSX สีเขียวอมเหลืองนะครับผม เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวสีชิ้นส่วนก็คือบางชิ้นส่วนเนี่ยเราสามารถทำสีได้นะครับยกตัวอย่างเช่นกระจกมองหลังนะครับผม หลังคารถเราก็ทำให้เป็นสีได้นะครับ มีสีดำไหมหลังคาดำ ว้า โคตรสวยโคตรสวย หน้าต่างรถ นะติดฟิล์มมืดไปเลยนะครับผม ไฟหน้าลมดำได้ไหมโอ้โหยังไงโคตรเฟี้ยว อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนนะครับแล้วก็สามารถติดสติกเกอร์ได้ด้วยนะครับเกมนี้ นี่ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ไปเลือกสี อย่างเช่นเป็นสีดำอะไรแบบนี้ แล้วเราก็ ย่อขนาดอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับแต่ว่า ผมไม่ได้จะแต่งลายสิผมจะไปแต่งล้อมันต้องไปตรงไหนวะเนี่ย ของตกแต่งเฉพาะตัวนะครับ เอาไปเอาไฟใต้ท้องรถก่อนโอ้ไฟใต้ท้องรถใช้เพชรลุงว่ะงั้นเอาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ต่อไปแก้มยางครับผมแก้มยางนี่เราใส่เป็น แบบสีสะท้อนแสงได้ด้วยนะครับแบบนี้เลยนะฮะ โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว ผมใส่เป็นสีสะท้อนแสงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สะท้อนเป็นสีเขียว แบบนี้ <laughs> พี่อั๋นรถเป็นโคตรลิเกเลย <laughs> ความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับผมนะโช้คเราจะใส่ไปแบบถุงลมนะครับเพราะว่าเราจะโหลดเตี้ยให้แบบว่าที่สุดเลยนะครับแล้วก็มุม camber ปรับเอียงสุดๆเลยนะ <laughs> ถามว่ามุม camber หรือว่า ความสูงของโช้คเนี่ยมีผล ต่อการขับรถในเกมนี้ไหมผมบอกตรงนี้ไว้เลยว่าไม่มีผลนะครับมันไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะทุกคน นะล้อจะใหญ่จะล้อเล็กจะยังไงก็คือ ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ตอนนี้ขอเลือกล้อก่อนนะล้อนี้มันไม่สวย ล้อมันมีน้อยไปหน่อยว่ะเกมเนี้ยเอาจริงเอาดิล้อเอาล้อนี้ดีกว่า <laughs> ล้อนี้โคตรเท่ทุกคน ความกว้างก็คือเอากว้างสุดๆเลยนะครับแล้วใส่ยางแก้มเล็กได้ไหม <laughs> ขนาดหน้ายางเล็กแต่ว่าแม็กใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แม็กใหญ่หน้ายางเล็ก ดูอ้วนดีเอาทั้งใหญ่ทั้งแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ปรับล้อใหญ่โอ้ นี่มันรถจริงปะเนี่ย <laughs> นี่มันรถจริงๆเหรอนะดูแล้วเหมือนไม่ค่อยใช่รถเท่าไหร่ <laughs> กดใช้งานเลยนะครับใช้ประมาณ400เพชรนะครับผมมีถุงลม200เพชรนะฮะแล้วก็ชุด body kit 288เพชรนะฮะ โอ้ เป็นไง เฟี้ยวฟ้าวสุดๆนะครับ <laughs> เฮ้ยโคตรเจ๋งอะทุกคนไม่มีใครแต่งแนวนี้นะบอกเลยไม่มีใครนอกจากยามาตั้มล้วนๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปวิ่งดูดิ เอาไปวิ่งดูไปวิ่งดู หลายคนอาจจะสงสัยนะว่ามันล้อแบะแล้วมันวิ่งดีขึ้นหรือเปล่าพี่อั๋นอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปลองวิ่งกับ AI ดูนะครับไปไหนไอ้เขียวลูกพ่อนี่ Honda NSX นะครับ โคตรสวยอ่ะทุกคนนะคำว่าสวยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเว้ยผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะทุกคนนะบางคนก็แบบว่าชอบล้อตรงๆบางคนก็ชอบล้อแบะบางคนก็ชอบแม็กใหญ่บางคนก็ชอบแม็กเล็กอะไรอย่างงี้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราเอา NSX ไปลองวิ่งดูครับผมแม่นั่นพอน จะบอกว่าคันนี้เลี้ยวดีมากนะครับ ถ้าคุมดีๆนี่คือแบบทางเลี้ยวนี่คือแบบโอ้โหแบบเป็นอะไรที่แบบว่า น่ากลัวมากนะครับผม เลี้ยวดีสุดๆเลยแหละนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังอัพไม่เต็มผมกำลังคิดอยู่ ว่าจะไปอัพ
Get ready. Pull the handbrake as you near the reference point.
Mercedes-Benz ก่อนดีไหมนะครับผมก็เลย <laughs> ยังขอเก็บกักๆไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะฮะขอไปศึกษาให้มันดีๆก่อนเพราะว่าอะไหล่เกมนี้ค่อนข้างหายากนะครับผม หายากมากนะครับแล้วก็จริงๆมันซื้อได้นะแต่ว่ามันค่อนข้างแพงนะครับ แพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาจะอัพอะไรนี่ก็ เขาเรียกว่าไงต้อง คำนวณดีๆนะครับ คำนวณว่าคุ้มไหมถ้าอัพไปแล้วอะไรแบบเนี้ย <laughs> ประมาณนั้นนะครับผม ผมว่า วิ่งพอๆกับ GTR เลยนะ
You can pull the handbrake a bit later to start drifting.
คันนี้ เผลอๆเลี้ยวดีกว่า GTR อีกนะครับผม มันเป็นรถสำหรับเลี้ยวเลยอะคันนี้นะครับผม วิ่งดีอยู่วิ่งดีอยู่ เอ้ยพอมาวิ่งในสนามรู้สึกว่าจะเห็นเป็นลายคาร์บอนนะครับ ตอนที่อยู่ในสตูดิโอคือแบบรู้สึกเหมือนไม่ได้เห็นเป็นคาร์บอนนะเหมือนเห็นเป็นแค่ดำๆเฉยๆพอมาวิ่งในสนามเราเห็นเป็นคาร์บอนเลยนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ นี่เป็นคาร์บอนเลยนะครับ เอ้ยผมว่าสวยดีว่ะแต่แม็กโคตรกวนตีนเลย <laughs> ผมไม่เคยเห็นแม็กแบบนี้มาก่อน ทุกคน แล้วก็เลยเอามาใส่นะครับสรุปเข้ากับรถดีนะครับชอบอย่างที่บอกครับแนวใครแนวมันนะความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมก็ชอบแนวนี้ไปนะเอาไปดูคันอื่นบ้างดีกว่าไปดูคันอื่นบ้างดีกว่าไปดูทีมสปอร์ตบ้างดิทีมสปอร์ต EVO ยังไม่ได้แต่งเลยEVO ยังเดิมๆอยู่เลยเนี่ยแต่ว่าสีเขียวมาแล้ว สีเขียวมาแบบนี้ก็สบายๆนะครับ EVO ก็มีชุดแต่งนะครับผม นะอันนี้พ่นสี Official ปรับแต่งการพ่น อ๋อนี่ไงนี่ไงเฮ้ย ชุดแต่งโคตรเฟี้ยวทุกคน ใช้ได้เลยนะชุดแต่งนี้นะครับผมเป็นชุดแต่งที่ใช้เพชรฟ้าซื้อด้วยนะครับ วินเทจอะไรเนี่ยเด็กน้อยอัศนียบาท <laughs> อันนี้ชื่อชุดแต่งเหรอ <laughs> ชุดแต่งวินเทจนะครับผมเด็กน้อยสนีบาทอัศนีบาท ฟิวเปล่า <laughs> นี่ไออันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นออยเกียร์หรือว่าออยอะไรนะแต่ไอ้ข้างล่างคืออินเตอร์คูลเลอร์แต่ไอ้ข้างบนเนี่ยไม่รู้ติด ออยเกียร์หรือออยน้ำมันเครื่องนะครับผม ฟิวฟ้าครับ ว่า ลิ้นหน้าอย่างใหญ่นะครับผมสเกิร์ตข้างก็ดูสวยมากครับเฮ้ยเข้ากับรถดีว่ะ นะแต่ง EVO 3ได้มาขนาดนี้โอ้โหท่อ เอาเรื่องมากทุกคนนะผมใช้อันนี้เลยแล้วกันนะครับ600เพชรนะครับผม <laughs> สปอยเลอร์ผมว่า ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นี่อันนี้สวยกว่า แล้วแต่คนชอบจริงอู้อันนี้ยังใหญ่เลยทุกคน ผมชอบอันนี้ว่ะ เอาอันนี้ดีกว่าทุกคน120 120เพชรนะครับ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยอ๋อ ว่าเฟียวฟ้าสุดๆนะครับต่อไปมาดูเรื่องของยางแน่นอนครับผมจะใส่ยางแบบนี้เลยนะฮะเฮ้ยแต่ว่า ล้อเขียวรถเขียวมันยังไงไม่รู้นะผมว่า ล้อขาวแม็กขาวบ้างดีไหม ผมว่าน่าจะเฟี้ยวดีนะ เอาล้อขาวดีกว่าล้อขาว แล้วก็ ไปที่รูปตัวถังใช่ไหม โช้ค ปรับต่ำต่ำได้แค่นี้เหรองั้นใส่ถุงลมไปเลยเอาให้ต่ำที่สุดนะครับ ต่ำให้สุดที่จะสุดได้แล้วก็ camber เอียง <laughs> แบบนี้แหละครับผมยามาตั้มชอบนะฮะ ล้อหน้าก็เอาแบบ ยืดๆออกมาหน่อยให้มันล้นซุ้มหน่อยนะครับ ทั้งเอียงทั้งล้นซุ้มนะครับผมเอาเรื่องจัดนะครับ แม็กใหญ่แม็กใหญ่แล้วถ้ายางเล็กเป็นไงวะอ๋ออันนี้แม็กเล็กอันนี้ยางเล็ก ไม่เอาไม่สวย <laughs> ผมชอบล้อเต็มๆมากกว่า นะครับ แล้วก็อันนี้ขนาดใหญ่อ๋อ <laughs> ถ้าเป็นล้อเล็กจะเป็นไงวะ ล้อเล็กไม่สวยอะดูอ้วนๆไงไม่รู้ ผมว่าแบบนี้กำลังดีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแม็กของมันเลยใช่ไหม แล้วถ้าเป็นแม็กของมันก็จะเปลี่ยนสียังไง ผมอยากได้แม็กขาวประเด็น ผมอยากได้เป็นล้อแม็กนะครับแล้วก็เป็นสีขาว สีขาวเลยได้ไหมขาวแบบขาวจั๊วได้ไหมเนี่ย มีจะขาวแบบนี้เหรอเอานี้แหละเอานี้แหละเอานี้แหละกำลังดีกดใช้งานเลยใช้ 1,000 เพชรนะครับ โอ้แต่งรถใช้ 1,000 เพชรเลยเหรอ มีถุงลม200นะครับผมค่า body kit 600นะครับ แล้วก็สปอยเลอร์แล้วก็ล้อนะครับผมแล้วก็โลหะขาวบริสุทธิ์อีก โอ้โหใช้ไป1,000 เพชรเลยนะเอาซื้อไปเลยทุกคน นะเพื่อความสวยงามครับซื้อเลยซื้อเลยผมไม่เหลือไว้แล้วนะครับเฮ้ยโคตรชอบอ่ะทุกคน นี่ดูตูดดิคือแบบบั้นท้ายแบบนี้มันดูแบบ น่าตบมากนะ <laughs> เนี่ยผมโคตรชอบเลยทุกคน รถยุคเก่าๆมาหลังคามันจะสูงๆแบบนี้ทุกคนนะแล้วก็ใส่สปอยเลอร์สูงๆใหญ่ๆโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบโคตรชอบเลยนะทุกคนนะ เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวสุดๆเลยบอกเลยไปครับเอา Evo เราไป drift ดูนะครับผม คันนี้นี่ดีทุกอย่างเลยนะ Evo 3 เนี่ย drift ก็ดีเข้าโค้งก็ดีทางตรงก็แรงนะครับผมคือแบบเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากนะครับผมว่าทุกคนน่าจะมีไว้เลยคันนี้ แค่เติมเกมสักประมาณ VIP 2 ก็ได้แล้วนะทุกคน VIP 2 หรือ VIP 3 นี่แหละ เขาก็จะให้เลือก Evo มาแล้วนะครับ นี่เห็นไหม drift ดี drift ดี เฟี้ยวฟ้าวนี่มาลอง drift ให้ดูนะครับ นี่ผมยังอัพไม่เต็มนะถ้าอัพเต็มแล้วมี ECU นะบอกเลยว่ามันจะเป็นรถปีศาจเลยแหละทุกคนในคลาสสปอร์ตนะครับผมชอบล้อใหญ่ๆแบบนี้แหละทุกคนนะ เป็นคน จริตแบบนี้นะครับ แล้ว diffuser หลังคือแบบโล่งๆแบบนี้คือแบบให้อารมณ์เหมือนเป็นพวกรถแข่งรถ drift เลยเหมือนกันนะ รถ drift จะแบบ
So close to victory!
ตูดโล่งๆแบบนี้แหละนะครับ ประมาณนี้แวบ drift โชว์ drift โชว์ไป เราแต่ง class sport แล้วเราแต่งคลาสสมรรถนะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราไปแต่ง class extreme กันบ้างนะครับ
Finish line.
มันเปลี่ยนมุมกล้องได้นี่หว่าทุกคน นี่อุ้ย <laughs> พอเปลี่ยนปุ๊บขับไม่เป็นเลย นี่มุมมองบุคคลที่หนึ่งก็มีนะ สำหรับใครที่แบบว่าอยากขับรถแบบ first person นะครับผมแบบอยากให้อารมณ์เหมือนแบบสมจริงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่มา drift แบบนี้เลยนะครับผม แต่มันไม่เห็นลายรถไง <laughs> มันไม่เห็นลายรถผมก็เลยไม่ชอบนะครับผม นี่ drift โชว์ drift โชว์ไป drift โชว์ไป โอเค เข้าจะแชร์ไป สวยดีสวยดี พี่อั๋นก็ยังชอบสีเขียวอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นสีหลักที่จะแต่งในวันนี้ก็น่าจะเป็นสีเขียวแหละ สีอื่นมันก็จะหลุดคอนเซปต์ <laughs> ต่อไปเป็น Extreme กันบ้างนะครับผม Extreme นี่เรามีรถอะไร เรามี Bugatti มี Porsche Taycan รถผมก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะ คัน Extreme เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมไปย้าย ID แป๊บID นี้มีเพชรอยู่แต่ว่าจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> คันนี้มี Hellcat นะครับผม แต่ไม่รู้ว่าชุดแต่งมันราคาเท่าไหร่วะเหมือนจะ1,800นะ1,800ก็ไม่พอซื้อป่ะเอ้ย1,600นะครับ ผมมีอยู่1,700พอดีเลย มี1,700พอดีเลยนะก็เฟี้ยวฟ้าวแล้วครับงานนี้ใช้ชุดแต่งนี้นะทุกคนเป็นชุดแต่งรถ drag อะทุกคนคือแบบ บ้าบอมากอะแน่นอนนะครับผมมันต้องสีเขียวอยู่แล้วนะครับพี่อั๋นเนี่ยบ้าสีเขียวมากนะครับผมเฟี้ยวฟ้าวแล้วครับเฟี้ยวฟ้าว <laughs> ใส่ไฟใต้ท้องรถไหม ไฟใต้ท้องรถคงที่สีเขียว เฟี้ยวฟ้าวสุดๆแก้มยางใส่ดีไหมผมว่าใส่ก็ดูเท่ดีนะนี่ใส่แบบนี้เลยนะครับแก้มยางสีแดงฮ่อไม่มีใครเหมือนนะบอกเลยช่วงล่างใส่เป็นถุงลมนะครับข้างหลังเตี้ยข้างหน้าเตี้ยนะครับผมแล้วก็ล้อเอียงครับเอียงแบบสุดๆไปเลยฮะนี่รถ drag จริงปะเนี่ย <laughs> ชุดนี้กำลังออกแบบดุมล้อโปรดติดตามอ้าวสรุปคือ ไปทำอะไรกับล้อไม่ได้ครับผมคืออยากได้ชุดแต่งรถ drag ก็จริงแต่ไม่ได้อยากได้ล้อ drag เลยนะแล้วคือล้อแบบอยู่ในซุ้มแบบนี้ผมไม่ชอบเลยว่ะเปลี่ยนล้อได้ไหมเอา เขาบอกล้อโปรดติดตาม <laughs> อะไรเนี่ย ล้อมันยังโปรดติดตามยังล้อยังใส่ไม่ได้นะครับคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถใหม่เหรอมันถึงเปลี่ยนล้อไม่ได้โอ้โห ไม่เฟี้ยวเอาซะเลย <laughs> โอเคโอ้ยตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พองั้นก็ไม่ต้องใส่ไฟครับผม โอ้เพชรมันไม่พอนะครับเมื่อกี้ <laughs> เพชรไม่พอเสียดายมากเลย เสียดายเพชรนะทุกคนเพชรมันไม่พอเฮ้ยผมว่า ลงแรงสักหน่อยดีกว่านี่เดี๋ยวคันนี้ไปครับผมรับรองว่าทั้งเท่ทั้งแรงนะครับนะทางตรงปีศาจทางเลี้ยวปีโป้อะไรประมาณนี้ <laughs> มาทีม Extreme นะครับนี่เราเลือกเป็น Hellcat มานี่ครับผม บอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวสุดๆ <laughs> สีเขียวแบบเขียวอีเลยนะ เนี่ยมาลองดูกัน นะ มาครับ 3 2 1 let's go ไป ด้วยพลังของชุดแต่งนะครับเราจะขับดีขึ้นประมาณ 540% นะครับผม <laughs> พี่อั๋นมั่วแล้วโหแล้วรถคันนี้ด้วย Hellcat ด้วยนะครับ คือถ้าคุมไม่ได้นี่คือแบบ ข้างทางเลยนะ คันนี้เอาเรื่องสุดๆนะครับ โอเค ผมก็ยังเดียวไม่ค่อยเก่งเลยนะทุกคน ใครที่เก่งๆมาสอนผมได้นะทุกคนนะ ผมจะได้เลี้ยวเป็นกับเขาบ้างนั่นไง <laughs> มาถึงก็ชนเลยเห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำเนี่ยมาเร็วมาเร็ว ผมว่าชุดแต่งนี้ไม่ค่อยเข้ากับอันนี้เท่าไหร่วะต้องไปวิ่งแบบอินเดียนาโพลิสอะไรแบบเนี้ยนะครับทางตรงๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย มันถึงจะเหมาะกับรถ drag หน่อยนะฮะแรงจริงของจริงก็น่าจะแรงนะเพราะ ว่า
Stay patient. You can pull the handbrake slightly later.
แค่แต่งยัง ไม่ได้มี ECU อะไรก็คือแบบไป 1,600 ม้าแล้วอ่ะ คือบ้าบอมากคันเนี้ยนะครับ เข้าใจแล้วว่ามันทำไมอยู่ class Extreme คือแบบแรงม้ามันเยอะเวอร์จริงนะครับผม ผมชอบเกมนี้อยู่อย่างนะเพราะว่าเสียงอะ เสียงดีกว่าเกมซิมบางเกมอีกนะครับ เอาเรื่องจัดครับ และนี่ก็คือรถ Hellcat นะครับผมกับชุดแต่ง 1,688 เพชร <laughs> ชุดแต่งรถ drag นะครับผมเอาเรื่องจัดอ่ะวันนี้เราก็มาแต่งรถกันประมาณนี้ทุกคนที่จริงคลิปนี้จะมาบอกว่าการทำล้อแบะมันไม่มีผล ต่อการขับขี่สำหรับเกมนี้นะครับเกมนี้เนี่ยสิ่งที่จะมีผลต่อการขับขี่ก็คือการไปแต่งพวก ดัดแปลงสมรรถนะนะครับผมก็คือพวกเครื่องยนต์ยางอิเล็กทรอนิกส์แชสซีตัวถังนะครับแล้วก็ ECU นะฮะ มันถึงจะเลี้ยวดีขึ้นวิ่งดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าแบบแต่งความสวยงามแบบพวกล้อแบะพวก สีอะไรต่างๆเงี้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับผมช่วยแค่สวยขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยละกันนะครับผมที่สำคัญเลยฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย